หาสวนมะม่วงกัน ต้นท้ายบ่อมีไหม โอ้ อืม น้ำ โอ้โอ้ โอ้ <laughs> แล้วกลับรถตรงไหน
ไป ไป
พี่ก็สอยสินะ ไหลเปล่า ใครเรียกวะ โอ้โห เหมือนฝนจะตกเลย
เอาเลย
เอา
เนี่ยเก็บ แค่แค่พวงนี้ก็พอแล้วมั้งเนี่ย
พวงเดียวอุ้ยฝนลงเม็ดแล้วนี่
เออก็รีบเก็บดิ
หาใส่มะม่วง
ต่อไม้
เอาไม่ได้เอามีดมา ทุ่งนาสวยๆจ้ะพร้อมจะเกี่ยวแล้วแล้วก็มีนาผักบุ้งด้วยค่ะ นาผักบุ้งผักบุ้งสวยๆผักบุ้งเงินล้านของเรา อ๋อ บ่อปลาจ้า ตอนนี้ฝนกำลังปล่อยๆ อันนี้ต้นมะม่วงนี่เราจะมาสอยมะม่วงกันค่ะ มาสอยมะม่วงกัน นี่ค่ะ มะม่วง เยอะมาก อากาศเย็นสบาย โอ้ เป็นตะมวนนะจ๊ะพี่น้องโอ้ยพี่นะ ไม่ได้เก็บสักทีหรอกจ้ะมะม่วง <laughs> ขอเก็บรูปภาพก่อน อืม เอาผักบุ้งกับท้องนาสวยๆมาให้ชมก่อนจ้า บรรยากาศ สดชื่นที่ต่างจังหวัดจ้ะ สุพรรณบุรี บ๊ายบาย โอ้โห ลมเย็นมาก ฝนปล่อยๆ ทำอะไรเนาะเนาะ จ้า แค่นี้ละจ้า สวัสดีค่ะ ได้เวลาทำการสอยมะม่วงก่อน เก็บมะม่วงก่อนเด้อ บ๊ายบายจ้า